สวัสดีครับ โจ๊กเมืองเสนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับ อีกหนึ่งปัญหานะครับของ Sonic นะครับ วันนี้ผมเจอปัญหามาหลังจากรถผมได้ทำเสร็จนะครับ ค่อยๆแก้ไปนะครับ รถคันนี้นะครับ เพราะว่าตอนซื้อมาสภาพมันค่อนข้างแย่นะครับ อีกหนึ่งปัญหานะครับของ Sonic ก็คือ รังคลัตช์นะครับ มันจะมีปัญหานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขาสตาร์ทนะครับ มันจะกดไม่ค่อยลงนะครับ นี่ครับ ขึ้นสองขาแบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ลงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นั่นครับ ระวังให้ดีนะครับ รถใครเป็นนะครับ ให้รีบไปย้ำคลัตช์นะครับ ก่อนที่มันจะมีปัญหาไปมากกว่านี้นะครับ อันนี้ คลิปนี้เป็นคลิปเล็กๆนะครับ ที่ผมเจอนะครับ อยากให้ทุกคนดูไว้นะครับ มันจะสตาร์ทได้เป็นบางครั้งนะครับ บางครั้งมันก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ ให้ดูดีๆนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ คือสมมุติว่าเราขับไป แล้วมันเกิดเป็นแบบนี้ เอาแล้วจะสตาร์ทกลับบ้านยังไง วิธีแก้นะครับ คือนะครับ ถ้ามัน กดขาสตาร์ทไม่ได้ ให้ดึงเกียร์นะครับ มาหนึ่งเกียร์นะครับ แล้วหมุนนะครับ พยายามหมุนล้อนะครับ หมุนล้อนะครับ นี่ครับ หมุนล้อให้ได้นะครับ ใส่เกียร์ไปเรื่อยนะครับ หมุนล้อไปหนึ่งทีนะครับ แล้วค่อยกดขาสตาร์ทลงใหม่นะ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ รถผมมันสตาร์ทง่ายนะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เผื่อใครมีปัญหานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากไว้นะครับ สำหรับใครที่เป็นนะครับ รีบไปแก้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ จะพาไปเทสกันในคลิปต่อไปครับ ขอเวลาซ่อมรถ แป๊บครับ ขอบคุณครับ